เกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างพร่าเลือน คุณจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนก่อน สิ่งที่คุณจำได้คือพลอยหลับไปบนโซฟาหลังจากวันทำงานที่วุ่นวาย คุณขยี้ตา ลุกขึ้นแล้วมองไปรอบๆ คุณอยู่ในห้องสตูดิโอเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับเล็กๆ และของแปลกๆ มีครัวขนาดเล็กอยู่ติดกับประตูและห้องน้ำห้องเล็ก คุณไปล้างหน้า และเมื่อคุณส่องกระจก คุณก็เริ่มกรีดร้อง เมื่อรู้ตัวว่าตัวเองเสียงดังเกินไป คุณก็เอามือปิดปากทันที ดวงตาของคุณในกระจกมีขนาดใหญ่ผิดปกติ ผิวและผมของคุณก็สมบูรณ์แบบ คุณสัมผัสใบหน้าของตัวเองเพื่อตรวจสอบดูว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า คุณยังคงได้ยินเสียงคนคุยกันนอกห้องของคุณ คุณนั่งลงบนเตียง พยายามคิดว่าจะทำยังไงดี คุณมองออกไปนอกหน้าต่างและทิวทัศน์ก็ทำให้คุณหัวหมุน คุณมองเห็นทัศนียภาพอันงดงามของเมืองแห่งอนาคตจากมุมสูง คุณอาจจะอยู่ในตึกราฟ้าที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในบริเวณนั้น ฝนตกหนักมาก แต่ฝนก็ดูสมบูรณ์แบบ ไม่มีลมพัดที่ทำให้ฝนเปลี่ยนทิศทางเลย มีคนมาเคาะประตูบ้านคุณ คุณก้มลง พยายามซ่อนตัว มีคนเริ่มเขย่าลูกบิดประตู คนคนนั้นกำลังพูดอะไรบางอย่างในภาษาที่ดูเหมือน ภาษาญี่ปุ่นเหรอ และคุณไม่เข้าใจคำพูดพวกนั้นเลย คุณมองผ่านตาแมวและพบผู้หญิงสวมชุดเท่ๆ เธอมีผมสีชมพูโดดเด่น เธอดูไม่น่ากลัวเลย บางทีเธออาจจะช่วยฉันได้ คุณพยายามจะปลดล็อกประตูแต่คุณก็ทำไม่ได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พังประตู เธอก้าวข้ามบานประตูไป กระแทกของไปทั่วขณะเดินเข้าห้องมา คุณลอยข้ามห้องและหล่นตุ๊บลงบนเตียงของคุณ เธอเข้ามาและยังพูดกับคุณอยู่ คุณพยายามตั้งใจฟัง แต่ลายเส้นและรูปร่างแปลกๆที่ลอยอยู่รอบหัวของเธอทำให้คุณเสียสมาธิ จากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็หยุด และเมื่อตัดสินจากน้ำเสียงของเธอ เธอก็กำลังถามคำถามคุณ แต่คุณไม่ตอบ เธอโกรธ ดวงตาของเธอเปลี่ยนรูปร่าง และปากของเธอก็อ้ากว้าง เธอจับมือคุณแล้ววิ่งไปตามทางเดินของอาคาร ห้องพักทุกห้องมีลักษณะเหมือนกันในโถงทางเดินที่ตกแต่งอย่างสวยงาม มีหน้าต่างตรงปลายทางเดิน และไม่มีบันได ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลเลย เธอพุ่งทะลุหน้าต่าง ยังคงจับมือคุณอยู่ และเหินข้ามตึกเพื่อร่อนลงบนหลังคาอีกชั้นหนึ่ง คุณกรีดร้อง กลัวตัวสั่น คุณมองหันกลับไปที่อาคารที่คุณเพิ่งจากไป คุณเห็นกลุ่มชายชุดดำสวมหน้ากากหน้าขนลุกรวมตัวกันที่นั่น โชคดีที่พวกเขาไม่กระโดดตามคุณมาคนตัวใหญ่ที่สุดต้องเป็นผู้นำแน่ เขายืนอยู่ตรงกลาง มองคุณจากหลังหน้ากากที่หน้าขนลุก คุณและหญิงสาวมุ่งหน้าไปยังตรอกอันเงียบสงบ เธอคุยกับคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นต่อไป จนกระทั่งในที่สุดเธอก็รู้ว่าคุณไม่เข้าใจเธอ เธอหยุดพูดและแค่ยิ้มให้คุณ คุณมองเธอด้วยความสับสน คุณถามเรื่องคนที่ไล่ล่าคุณเป็นภาษาอังกฤษ และเธอตอบว่าพวกเขาเป็นคนไม่ดี คุณไม่เข้าใจสิ่งที่เธอพูดหลังจากนั้น เธอเล่าเรื่องราวของเธอให้คุณฟังเล็กน้อย จากสิ่งที่คุณเข้าใจนิดๆหน่อยๆ คือเธอเติบโตโดยใช้ชีวิตข้างถนน ต้องเอาชีวิตรอดด้วยการกินเศษอาหาร หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็เริ่มทำงานจิปาถะให้คนอื่นเพื่อรายได้เล็กๆน้อยๆ แต่ตอนนี้เธอเป็นหนึ่งในนักล้วงกระเป๋าที่โด่งดังที่สุดในเมืองนี้ คุณกำลังสับสน คุณไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงตามเธอหรือเธอพูดความจริงกับคุณหรือเปล่า คุณคุยกับเธอแต่เธอแทบจะไม่เข้าใจคุณเลย ไม่ว่ายังไงก็ตาม คุณก็ติดอยู่กับเธอ จนกว่าคุณจะหาทางหนีได้ ตอนนี้คุณอยู่ในจัตุรัสที่มีผู้คนพลุกพล่าน ซึ่งมีแผงขายอาหารข้างทางแบบญี่ปุ่นมากมาย คุณกับผู้หญิงพยายามทำตัวกลมกลืน คุณยังไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน อาหารอร่อยทั้งหมดนี้ทำให้ท้องของคุณร้อง แต่ทันใดนั้น คุณก็สังเกตเห็นผู้ชายสวมหน้ากากหลายคนกำลังสะกดรอยตามคุณ หญิงสาวจับมือคุณแน่นและลากคุณไปกับเธอ ตอนนี้พวกเขาอยู่ตรงหน้าคุณ พยายามจะล้อมกรอบคุณ ผู้หญิงคนนั้นเปิดฝาท่อระบายน้ำ แล้วคุณก็ลงไปในนั้น คุณสำลักเพราะกลิ่นเหม็นเหลือทน และเห็นว่ามีหนูอยู่ทุกหนทุกแห่ง หญิงสาวพาคุณผ่านอุโมงค์แคบๆ และคุณไปอยู่ในสถานที่ที่ดูเหมือนอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว เธอกล่าว คุณตระหนักได้ว่าคุณเริ่มเข้าใจเธอ คุณนั่งลงขณะที่เธอล็อกประตูและมองผ่านกล้อง ผู้ชายพวกนั้นหาทางเข้าที่ซ่อนของเธอไม่เจอ เธอถอนหายใจโล่งอกและผ่อนคลาย เธออธิบายว่าคุณคือผู้ที่จะนำพวกเขาไปสู่ชัยชนะ คุณคือผู้ถูกเลือก คุณบอกเธอว่าคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใครหรือมาที่นี่ได้ยังไง เธอสับสนแต่ก็รู้ว่าคุณกำลังพูดความจริง แต่มันสายเกินกว่าที่คุณจะไปแล้ว ผู้ชายพวกนั้นรู้จักหน้าคุณแล้ว พวกเขาจะไม่ใจดีกับคุณแน่ เธออธิบายว่ามีกลุ่มคนที่คุณต้องพบ แต่พวกเขาอยู่ค่อนข้างไกล ในตอนเช้าคุณก็เดินทางต่อ วันรุ่งขึ้นเธอทำอาหารเช้าดีๆให้คุณ แล้วก็เริ่มเดินทาง ในตอนกลางวันเดินทางได้ปลอดภัยกว่า มีคนจำนวนมากที่อยู่รอบๆตัวที่เป็นพยานได้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ เธอจึงใช้ทริคในการซ่อนตัวท่ามกลางฝูงชน คุณเข้าไปในเกวียนที่ลากโดยสิ่งมีชีวิตที่เหมือนวัว ในเวลาต่อมาคุณเข้าไปในป่า ต้นไม้ที่นั่นสูง มีใบใหญ่ พื้นป่าสีเข้ม แต่ปกคลุมไปด้วยดอกไม้หลากสีสันนับร้อย คุณไปถึงจุดที่คุณต้องออกจากเกวียนและเดินเท้าต่อไป ในขณะที่คุณเดินผ่านพุ่มไม้ คุณก็เห็นสัตว์วิเศษบางตัวเดินและบินไปรอบๆ ในที่สุด คุณก็ถึงที่หมาย มันเป็นกระท่อมน้อยน่ารักที่ดูร้าง แต่หญิงสาวเคาะประตูเป็นจังหวะเฉพาะ แล้วประตูก็เปิดออก คุณกับผู้หญิงเดินเข้าไป ทันใดนั้นทุกอย่างก็เป็นสีดำ คุณมองไม่เห็นและไม่ได้ยินอะไรเลยเป็นเวลานาน ทันทีที่คุณเดินไปถึงจุดสิ้นสุดของอุโมงค์ คุณก็เห็นกลุ่มคนสวมชุดแปลกๆ และพร้อมที่จะต่อสู้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น หญิงสาวอธิบายให้พวกเขาฟังว่าคุณคือผู้ถูกเลือก และคุณจำอะไรไม่ได้เลย คุณอดคิดไม่ได้ว่า นี่มันไม่ใช่สิ ฉันเป็นแค่คนธรรมดา ฉันรู้แค่ว่าฉันไม่ใช่คนที่นี่ และฉันไว้ใจพวกเขาไม่ได้ ฉันไว้ใจใครในโลกที่แปลกประหลาดนี้ไม่ได้เลย ฉันต้องหาทางหนี แต่ว่าจะหนียังไงล่ะ คุณมองไปรอบๆ ผู้หญิงในมุมมืดสวมหมวกคลุมหัวดูเหมือนจะเข้าใจในสิ่งที่คุณคิด คุณสบตากับเธอ คุณละสายตาไม่ได้ ราวกับว่าเธออยู่ในหัวของคุณ เธอแสดงให้คุณเห็นโลกในความโกลาหล นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณไม่เข้าร่วม คุณไปที่กลางห้องและบอกพวกเขาว่า คุณพร้อมที่จะนำพวกเขา คนรอบข้างคุณตื่นเต้นและบอกแผนการ ย้อนกลับไปในเมือง ชาวเมืองกำลังฉลองวันหยุด มีชายสวมหน้ากากจำนวนมากลาดตระเวนตามท้องถนน คุณและทีมของคุณรวมตัวกันที่หลังอาคาร เพื่อหารือเกี่ยวกับที่ที่คุณต้องไป หญิงสาวชี้ไปที่อาคารที่เธอพบคุณ คุณสับสน พวกเขาบอกว่านี่คือสำนักงานใหญ่ที่คุณต้องบุกเข้าไป คุณแยกจากกลุ่ม คุณและหญิงสาวยังคงอยู่บนพื้นในขณะที่กลุ่มที่เหลือไปที่ดาดฟ้า มีผู้ชายสวมหน้ากากอยู่ทุกหนทุกแห่ง คุณก็เลยสวมหน้ากากเพื่อให้กลมกลืน ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาก คุณผ่านผู้คุมแถวแรกไปแล้ว แต่ส่วนต่อไปของแผนของคุณนั้นยุ่งยาก ทุกคนที่ต้องการเข้าไปในอาคารจะต้องผ่านการรักษาความปลอดภัย เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งของคุณบนดาดฟ้าทำเสียงอึกกระทึก ซึ่งได้รับความสนใจจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พวกเขาส่วนใหญ่ออกจากที่ประจำการของพวกเขา และเพราะความโกลาหลนี้ คุณและหญิงสาวจึงฝ่าแนวป้องกันที่สองได้ คุณอยู่ในอาคาร พร้อมที่จะโค่นผู้นำ คุณถามผู้หญิงคนนั้นว่าทำไมคุณถึงกลับไป และอะไรที่ทำให้อาคารหลังนี้มีความสำคัญ เธอบอกคุณว่าคุณถูกจับเป็นตัวประกัน และเธอต้องช่วยคุณออกไป น่าเสียดายที่ภารกิจที่แล้วไม่สำเร็จ เพราะหัวหน้าไม่อยู่ที่นั่นเมื่อเธอแอบเข้ามา แต่หลังจากที่เธอบุกเข้ามาการรักษาความปลอดภัยก็เข้มงวดขึ้น ด้านในตัวอาคารดูใหญ่ขึ้น คุณเริ่มรู้สึกแปลกๆ ราวกับว่าคุณอาศัยอยู่ที่นี่ในอีกชีวิตหนึ่งของคุณ ไม่มีอะไรรู้สึกเหมือนจริงอีกต่อไป คุณหันกลับมามองผู้หญิงคนนั้น แต่เธอไม่อยู่แล้ว ชายสวมหน้ากากคนหนึ่งเจอคุณและไล่ตามคุณจนเจอทางตัน หัวหน้าของชายสวมหน้ากากเดินเข้าหาคุณ แล้วเรียกคุณด้วยชื่อของคุณ เขาบอกคุณว่าผู้หญิงที่พาคุณมาที่นี่ได้ทรยศคุณ คุณรู้สึกขัดแย้งและไม่รู้ว่าจะไว้ใจใคร แต่ทันใดนั้น เสียงในหัวของคุณก็บอกอะไรคุณบางอย่าง แล้วทุกอย่างก็มืดลง